สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบ่าย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ พระภูมิเจ้าที่โดยพระธรรมสีหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม วัดอัมพวัน อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีท่านผู้ฟังครับ จากหนังสือกฎแห่งธรรม กฎแห่งกรรมธรรมปฏิบัติเล่มที่เจ็ด ภาคกฎแห่งกรรม วันที่หกพฤศจิกายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลวงพ่อจรัญได้พูดเกี่ยวกับพระภูมิเจ้าที่ไว้ ดังต่อไปนี้ พระภูมิ คนที่มีปัญญาจะมีอยู่สามภูมิก็คือ หนึ่ง ภูมิรู้ สอง ภูมิธรรม สาม ภูมิฐาน ท่านจำเอาไปคิดถ้าใครมีสามภูมินี้ จะไม่มีการทะเลาะกัน มีสองสามีภรรยา ความรู้ระดับปริญญาโท แต่ไม่มีความรู้ทางธรรมะเลย ไม่เคยศึกษาพระพุทธศาสนา ทำบุญตักบาตรก็ไม่เคยนี่มันขาดภูมิรู้ภูมิธรรม และไม่เคยฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานจึงขาดภูมิฐานด้วย ทะเลาะกันไม่พักจึงคิดตั้งศาลพระภูมิเขาบอกว่า หลวงพ่อคะดิฉันกับสามีทะเลาะกันเรื่อยความเห็นไม่ตรงกัน ไปหาหมอดูวัดสุทัศน์ หมอดูบอกว่าไม่ได้ ตั้งศาลพระภูมิ หมอดูเป็นปริญญาหกประโยค หมอดูถามว่าโยมตั้งศาลพระภูมิหรือเปล่าเขาบอกไม่ได้ตั้ง ท่านเลยแนะนำให้ตั้งเพราะท่านถนัดเรื่องของพระภูมิ ตั้งเสร็จได้สองเดือน กลับไปหาอาจารย์อีกบอกว่า พระอาจารย์เจ้าขาตั้งพระภูมิเสร็จแล้ว ยังทะเลาะกันอีกทะเลาะกัน หนักกว่าเดิม หมอดูวัดสุทัศน์ก็บอกโอ้ยพระภูมิไม่ขึ้นศาล ต้องไปเรียกใหม่เสียเงินอีกเป็นหมื่นเอาพราหมณ์วัดสุทัศน์ ที่เสาชิงช้าไปด้วย พอตั้งได้สามเดือนทะเลาะกันหนักอีกตีศีรษะแตกเลย ก็มาหาองค์นี้ใหม่ ท่านก็นั่งอีกแล้วก็บอกว่าโอ้ย ทิศผิด ไม่ถูกทิศ ต้องทิศนี้สิใครมาตั้งนะ ท่านก็เลยให้ตั้งใหม่ เอาพราหมณ์ไปตั้งด้วยตั้งเสียสี่ศาลแล้วเกะกะไปหมดหาที่จอดรถก็ไม่ได้ เพราะเขาบอกว่าตั้งแล้วหรือไม่ได้ก็ตั้งเขาไป ต่อมาโอ้โหไม่ได้แค่ทะเลาะกันนะ จะฟ้องหย่ากันเลยก็ไปถามหมอดูอีกหมอดูก็บอกว่าโอ้ยเชิญอย่างไรก็ไม่ได้ผล ต้องเสียเงินอีกแล้วต้องทำพีกรรมเพราะตรงนี้มีต่อตะเคียน ผีต่อตะเคียนขึ้นมาตีกับพระภูมิพระภูมิสู้ไม่ได้จึงหนีไป เชื่อเข้าไปได้ ถ้าใต้ถุนบ้านมีต่อตะเคียนมีผีไม่เป็นอะไรต่อตะเคียนใหญ่ๆหนักเข้าก็ผุดไปเป็นเรือนเย่ไปนิดหนึ่ง ก็ยัง มั่นขึ้นมาถมดินใหม่ ไม่ต้องรื้อเรือนถ้าสร้างใหม่หมดอีกเป็นล้าน ผีอยู่ตรงไหนขุดดูสิ ค่อมต่อตะเคียนไม่เป็นไรนะ ค่อมผีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าค่อม เอ่อตอที่ไม่อยากจะเจอนั่นก็คือต่อไม่จริง นี่หรือหนีเลยบ้านแตกสลายขาดหมดมันอยู่ให้แตก และมันก็ยุให้บ้านนั้นแตกด้วย พวกตอแบบนี้ตายไปแล้วนำกะโหลกมาตักน้ำล้างเท้ายังทำให้คนทะเลาะกันเลยนี่ต้องพูดให้เป็นเรื่องเป็นเรื่องจริง สู้พระภูมิไม่ได้ ภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐาน คนที่ทะเลาะกันเพราะไม่มีพระภูมิสามนี่เอง อาตมาบอกให้มาเข้ากรรมฐานเดี๋ยวจะบอกให้อยู่กรุงเทพนี้เอง ก็ค่อมต่อตะเคียนกี่ต่อช่างมันแก้ได้ ผีเข้าก็แก้ได้คนขาดสติใช่ไหมล่ะ ตรงนี้เอาไปสอนกันนะอย่าพลอยบ้าไปตามเขาเลย คนขาดสติผีเข้าเจ้าสิงแน่ๆมาที่นี่เยอะไปหมด ผีเข้าเจ้าทรง พอมีสติเข้าออกเอง ไล่ผีปีศาจผีสิงไล่ยา ถ้าผีตายโหงตายห่ามาเข้า ไล่ยา ผีปีศาจผีสิงอยู่ในจิตใจคนนี้ไล่ยาดีไม่ดีจะเตะเราเข้า ต้องให้ไล่เอง ด้วยการมาเจริญวิปัสสนากรรมฐานผีออกเลยขอฝากท่านไปคิดด้วย อาตมาก็ว่าที่บ้านนี้ไปหาพระวัดสามปื้มที่จักรวรรดิอีกแล้ว องค์นั้นเก่งน้ำมนต์เอาน้ำมนต์ไปพรมเอาทรายไปซัดซัดใหญ่เลย ซัดใหญ่ก็ตีกันใหญ่ ผีมันโกรธเอานะต้องแผ่เมตตาสิ ไม่ได้ผลนะแนะแนวไปคนละอย่าง โบราณเขาบอกตั้งศาลพระภูมิอย่าให้เงาเรือนทับศาลพระภูมิ ไม่ให้ศาลพระภูมิทับเงาเรือนเพราะเหตุใดต้องหาเหตุผล บางคนตั้งไม่ได้ ต้องออกไปห่างๆพ้นเงาเรือนนี่สมัยร้อยปีมาแล้วโปรดอ่านเล่มสองต่อไป อาตมาอ่านเล่มสองจบต่อเล่มสามอีกจึงได้พบจุด คนโบราณเขาสอนสั้น เขาสอนให้เราคิดเช่น อย่าขี่ม้าฟ้าจะผ่าเดี๋ยวนี้อธิบายด้วยคอมพิวเตอร์แล้ว ยังไม่เอาไหนอีกหรือ อาตมาว่าคนเดี๋ยวนี้ไม่มีสติปัญญาเหมือนคนเก่า ปู่ย่าตาทวดมีปัญญาดีกว่าเด็กสมัยนี้ เด็กสมัยนี้รู้มากไม่รู้จริง จึงได้ไม่เอาเหนือเอาใต้ เมื่อก่อนอยู่วัดปสามปสี่คือปริญญาตรีเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนอยู่ชั้นประถมสามคิดหน้าไม่ได้แล้ว หน้าไม้ศาลายาวเท่าไหร่ ใช้มุมเท่าไหร่ใช้อะไรได้หมดเลยช่อฟ้าหน้าบันลักษณะอย่างไร ทำได้หมด เดี๋ยวนี้มหกยังอ่านหนังสือไม่เป็นท่าอาตมาให้ลองอ่าน ใช้ไม่ได้เลย วรรคตอนไม่มีเขียนหนังสือเป็นตัวไส้เดือนหมดอ่านไม่ออก ย่อหน้าไม่มีด้วยสอนกันอย่างไรสอนเบสิก สอนให้รู้ไว้ไม่รู้จริงน่าเสียดายมาก ไม่รู้ที่มาของมัน พระภูมินี้อาตมาก็เท้าความหลัง อ่านเสมออ่านเล่มสามพบเลยอ๋อ เขาห้ามตรงนี้เอง เมื่อสมัยร้อยปีบ้านเรือนทรงไทยล้างมือล้างเท้าเทน้ำลงข้างล่างอุจจาระก็ลงล่องไป ใต้ถุนมีคอกวัวคอกควายไม่ใช่เดี๋ยวนี้ตำรานี่ร้อยปีแล้ว ฝนตกลงมาหนักเข้า พวกโคลนน้ำคร่ำก็ไหลมาที่ศาลพระภูมิ และก็เงาทับแดดออก ก็ไม่มีแดดไม่แห้งทำให้พระภูมิหมิ่น มีคำสอนในพระไตรปิฎกว่า กินของร้อนนอนในมุ้ง ทุ่งในส้วม สวมรองเท้า สมัยก่อนส้วมไม่มีต้องออกหลังบ้าน คนเราสมัยเด็กไม่ถึงร้อยปีหรอก พี่ป้าน้าอาบอกเอ๊ะ ไป เบาเสียสิ ก็ลงร่องมีส้วมที่ไหน และอุปอุจจาระปัสสาวะก็ไหลไปสู่พระภูมิ และก็เงาบ้านทับ แดดก็ไม่ส่องไม่สมควร แต่เดี๋ยวนี้ตั้งได้ไหม ตั้งบนหลังคายังได้เลย มีโคลนไหมล่ะ แล้วศาลพระภูมิล่ะว่าอย่างไร ตั้งตรงนั้นสะอาดไหม เทคอนกรีตไหม มีสวนหย่อมไหมตั้งได้ ปัญหาอยู่ตรงนี้ ที่วัดอาตมากำลังอบรมพลทหารบก ขณะนั้นข้าวสารก็เหลือน้อยแล้ว อาตมาก็แผ่เมตตาไป เป็นบุญของกองทัพบกที่จะมีข้าวเลี้ยงต่อไป เกิดดลบันดาลให้ครูรวมกับคุณประภาสี มาจากลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ นำข้าวสารมาให้สิบกระสอบ น้ำตาลทรายหนึ่งกระสอบ นมหนึ่งลัง หอมกระเทียมสิบกิโลกรัม พริกแห้งน้ำปลา ผงซักฟอก คนที่สะสมบุญไว้เวลาจิตว่าง จะมีพลังส่ง ถ้าจิตไม่ว่าง จิตฟุ้งซ่านไม่มีพลังส่ง จะเอาสตางค์มาทำบุญสังฆทานกี่ร้อยกี่พันกี่แสนก็ไม่ได้ผล มันต้องสะสมบุญ อาตมาสะสมบุญไว้ตรงนี้ ทุนเสริมสมองเด็กในการเรียนหนังสือช่วยเด็กยากจน เอาข้าวสารไปให้ทานเจริญวิปัสสนากรรมฐานบุญก็เต็ม และเป็นแรงผลักดันของกองทัพบกเหมือนกัน เจ้าที่เจ้าทางก็นำของมาให้ตรงกับที่เขามาให้ในวันนี้เลย เรื่องที่หนึ่ง เมื่อคืนนี้มีเรื่องอัศจรรย์ ดลบันดาลอาตมามาทำงานเสร็จก็สวดมนต์ไหว้พระ ยังไม่ทันได้นอน เพราะนอนไม่ได้จะต้องเข้าโบสถ์ มีเสียงดังขึ้นแล้วปรากฏตัวเป็นตาแปะนวดยาวมาบอกว่า เป็นเจ้าที่มาจากกรุงเทพมหานครมาบอกว่าพระคุณเจ้า วันพรุ่งนี้เขาจะนำของมาถวายท่าน โปรดกรุณาแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้ข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าเป็นเจ้าของที่อยู่บ้านเลขที่เก้าสิบเอ็ดสุขุมวิทซอยห้าสิบเจ็ด ตรงกับบ้านเลขที่หนึ่งร้อยทับหนึ่งซอยสุขุมวิทเตรียมอุดมสี่อาตมาก็จดไว้ เขาบอกว่าเมื่อสมัยก่อนเขาเป็นเศรษฐีมีเงิน ขี้เกียจทำบุญ ตายแล้วเกิดเป็นเปรตอยู่ที่นั่น ไม่ได้ไปเกิดอยู่มาร้อยกว่าปีแล้ว เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เจ้าของที่ใหม่จะขายที่ก็ขายไม่ได้ แต่ตอนนี้จะไปเกิดแล้วเจ้าของใหม่คือคุณระยะ เขาจะขนของมาให้ตอนบ่ายนี้ มีข้าวสารสองกระสอบน้ำตาลทรายสามกระสอบ น้ำมันพืชสิบปี๊บ น้ำห้าสิบโหลแล้วให้อาตมาอุทิศให้ นี่กรรมฐานมีประโยชน์นะ เจ้าที่มาบอกตั้งแต่ตีสามเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไร ปรากฏว่าคุณระยะไม่ได้มาแต่ให้รถสิบล้อบรรทุกของมาให้ โดยโทรศัพท์บอกล่วงหน้าตามที่เจ้าที่บอกทุกประการ นี่คือเงินไหลนองทองไหลมา เจ้าที่เขาก็จะขายที่ด้วยรวมอีกเป็นหนึ่งร้อยล้านบาท อาตมาจะต้องแผ่เมตตาให้เขาและก็ขอให้กองทัพบกแผ่เมตตาให้เขาด้วย เรื่องที่สอง ที่ลพบุรีข้างร้านวรทัศน์ตอนเย็นๆประมาณสิบแปดนาฬิกา จะเห็นคนแก่โบราณถือตะกร้าหมากเดินไปมาหลังร้านที่ วังและที่โรงหนังเป็นเจ้าของที่เห็นกันหลายคน เลยเข้าไปนิมนต์พระมาสวด นักขัด บ้าง เอาทรายซัดบ้าง ราดน้ำมนต์บ้าง ยายคนนั้นก็หายไป ลูกสาวของป้าข้างร้าน ลูกสาวของป้าข้างร้านวรทัศน์ทำงานอยู่ที่องค์การโทรศัพท์ยังไม่มีครอบครัว เกิดมีอาการผิดปกติตอนบ่ายสามโมง จะมีอาการทำเป็นคนหลังค่อม ทำเป็นนมยาน พิมพ์หนังสือไม่ได้เลยกวาดโน่นกวาดนี่ มีคนพาไปหาหมอดูเขาตรวจที่โรงพยาบาลหมอก็บอกว่า ไม่มีโรคอะไร หัวหน้าองค์กรโทรศัพท์บอกว่า ให้ไปรักษาให้หายถ้าสามเดือนไม่หายให้ออกจากที่ทำงาน ยายคนนี้เป็นเจ้าของที่ที่โรงหนัง หลังร้านวรทัศน์แกหลังค่อมนมยาน ถือกระจาดหมากถูกเขาไล่ที่ที่ลพบุรีเลยมาเข้าลูกสาว เขาที่กรุงเทพมหานคร วิญญาณอาตมานะ อย่าลืมนะถ้าใครพบเห็นอย่างนี้อย่าไล่นะ อย่าไปเอาพระมาสวด อย่าเอาน้ำมนต์ราดขอฝากไว้ อย่า ท่านต้องแผ่เมตตาแผ่เมตตาไปนี่ผีมันรักท่านนะ ขอประทานโทษไม่ต้องแค่ผีแค่คนหรอก กับสุนัขยังใช้ได้ อาตมาเมื่อสมัยเด็กจะไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพมหานครไปลาป้า มีไอ้โทนตัวหนึ่ง เราไปขวางหน้ามันพอเรียนหนังสือจบจากกรุงเทพมาหาป้ามันเห่าเราคนเดียว เพื่อนไม่เห่า หมายังเกลียดแล้วผีจะไม่เกลียดหรือ ในที่สุดเขาก็รักษาไม่หาย จึงไปหาพระองค์หนึ่งอยู่ที่ปากน้ำสมุทรปราการ นั่งทางในเก่ง แม่กับเตี่ยเขาไปด้วย พระท่านถามว่าเคยเห็นยายแก่หลังค่อมนมยานไหมเขาเข้ามาสิงอยู่ พ่อแม่ก็ยังไม่เชื่อ ก็ไปหาแม่ชีคนหนึ่งที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ก็บอกตรงกันกับพระเลย จึงถามว่าวิญญาณเขาจะเอาอะไรไม่อย่างนั้นลูกสาวจะไม่หาย เพราะเขาเครียดแค้นมากจะเอาลูกสาวให้ตาย แม่ชีก็ถามได้ความว่า เอาสังฆทานสิ่งของต่อไปนี้ไม้กวาดมีด ซ้อนซ่อมยี่สิบคู่เขาก็ถามว่าจะเอาไปไหน แม่ชีก็บอกว่า ยายคนนี้จะมาอยู่ที่วัดอัมพวันเขารู้จักหลวงพ่อวัดอัมพวัน แผ่เมตตาให้ทุกวันและให้ทานทุกวันเขาบอกอย่างนั้น แม่ชีคนนั้นก็ไม่รู้จักวัดอัมพวันด้วย เขาบอกว่าเอาไม้กวาดเพราะมาอยู่วัดต้องกวาดวัด และก็บอกว่าที่วัดกินข้าวเขาใช้ช้อนกัน เขาก็เลยพามาเต็มวัดเลยมาถวายสังฆทานและก็นิมนต์พระอนุโมทนาไม้กวาดยังอยู่เลย วัดนี้ดี ผีช่วยกวาดเยอะคนขี้เกียจจัง พอถวายสังฆทานเสร็จเรียบร้อยพระอนุโมทนาพุทธาโภคาเรียบร้อย ลูกสาวหายทันทีเดี๋ยวนี้ยังอยู่ ถามร้านวรทัศน์ดูได้เป็นหัวหน้ากองไปแล้ว ขอฝากไว้อย่าไปไล่ผีแบบนั้นนะต้องแผ่เมตตา ขอเสนอแนะว่าถ้าผีเข้าจริงเราก็แผ่เมตตาไปแบบเจ้าคุณธรรมกิตติสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี คาถาว่า เมตตังจะสัพพโลกัสมิง มานะสัมภาวะเยอปาริมานัง ถ้าเชื่อจำไปขับรถผีช่วยเราหมด ถ้าจะภาวนาเป็นหัวใจก็ภาวนาว่า เมตตาคุณังอรหังเมตตา ก็ไม่น่าเชื่อนะ ตอนเช้าอยู่ดีๆพอบ่ายสามโมงทำเป็นคนแก่ กวาดเหมือนคนแก่พิมพ์หนังสือไม่ได้เลย ทั้งๆที่เป็นสาว ทำนมยานได้แปลกดี ท่านผู้ฟังครับ ในเรื่องของพระภูมิเจ้าที่ โดยหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ